วิชานินจาแปลงร่างเป็นพุ่มไม้ บอกเลยว่าเนียนจะจัดอยู่มาสิบกว่าปียังไม่มีใครเห็น เอาละเริ่มเบื่อเป็นพุ่มไม้แล้ว ได้เวลาเข้าจู่โจม นี่ เข้าด้วยพายุเงาแล้วก็เซิงด้วยกงจักรแล้วก็หมุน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 เรียบร้อย นี่ เอ้ย เอาไปอีกหนึ่งคิว โอ้โหคนเริ่มแห่แหนกันเข้ามา เรียกได้ว่าคอมพิวเตอร์ถึงกับกระตุก ไม่เป็นไรลุยเข้าไป พริบตาเดียว นี่ double kill คิดอะไรไม่ออกก็หมุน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 ไม่โดนใคร สงสัยต้องใช้วิชานินจาแปลงร่างเป็นพุ่มไม้อีกรอบ ดีไหม ไม่ไม่ดีกว่า เอาละได้เวลาเข้าปะทะ อย่าไปเขิน นี่เสริงด้วยกงจักรแล้วก็หมุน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 ถ้าไม่มีปืนไฟนะบอกเลยว่ามีลุ้น ดูเหมือนว่าในตอนนี้จะมีเหล่าแมวเหมียวน้อยจอมพลังดักอยู่หน้าทางเข้า เอาละเปิดด้วยพายุเงา เสริงด้วยกงจักรแล้วก็หมุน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 เรียบร้อย มาเลย อันตีพูดดำนี้มอบให้แก่เธอ โดน นี่แหละพายุเงาเลยก็หมุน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 เรียบร้อยเฮ้ยนี่มันทีโม ทีโม ทีโมอีกนิดนึง โอไปนู่นแล้วโอ้โห ขอฆ่าทีโมก่อนได้ไหม เออเฮือ แล้วโดนทีโมฆ่าซะเองด้วยโคตรเศร้า เอาละมาใหม่พร้อมกับเพื่อนฝูง เรียบร้อย last shot ไปได้ นี่ไง ไม้ทีโม แต่เดี๋ยวก่อน เรายังโจมตีเขาไม่ได้ ต้องรอให้เขาตื่นจากฝัน แล้วค่อยเข้าจู่โจม จังหวะนี้แหละ โดนแล้ว เสริงด้วยกงจักรแล้วก็หมุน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  เรียบร้อย อืม เรียกได้ว่าเริ่มเยอะเริ่มนัว ต้องหาจังหวะ นี่แหละ เปิดด้วยพายุเงา เสริงด้วยกงจักรแล้วก็หมุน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 เอ้า จะเอาหนึ่งได้ถึงสอง สมแล้วจริงๆที่เป็น skill of the year คิดอะไรไม่ออกบอกกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน จังหวะนี้ ใช่เลย เสริงได้กงจักรแล้วก็หมุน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  ตัวนี้อีกนิดนึง หมุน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 เอาได้ kill เฉย สุดยอด skill of the year ชอบจริงๆเลยสถานที่พุ่มไม้เยอะๆ นักซุ่มพุ่มไม้ถูกใจสิ่งนี้ จังหวะนี้แหละ เฮ้ยยังแฮะ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะยังไม่ตื่นจากฝัน ต้องรอก่อน นี่แหละเสริงด้วยกงจักรแล้วก็ เอ้า ไม่น่าสะดุดฮูลาฮูป เอาละพริบตาเดียวเข้าไป ฟาดด้วยกงจักรแล้วก็หมุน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 เรียบร้อย จังหวะนี้มันต้องเสริงด้วยกงจักรนั่นไง เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง เอาละฟาดด้วยกงจักรแล้วก็หมุนหมุนหมุนเรียบร้อย หืมแรง เกือบไปแล้ว เอาละได้เวลาเข้าข้างใน บอกเลยข้างในนี่คือนัวกันจะจัด อือ เลือดเกือบหมดหลอด ถอยแป๊บ ถ้าจะรอรีเลือดก็คงเสียเวลา เพราะฉะนั้นเข้าไปตายเอาดาบหน้าเลยแล้วกัน มีสะดุดเล็กน้อย นี่แหละหมุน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 คนมันเยอะมันต้องโดนบ้างแหละ ได้เลือดคืนมาแล้ว หาเลือดจากหมุนหมุนเอา จังหวะนี้มันต้องเสยขึ้นแล้วก็หมุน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 เรียบร้อย อือหือตัดเส้นเอ็นเข้าไปแทบจะเป็นลม อย่าไปเขินหาเลือดเอาข้างหน้าหมุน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  ข้างในนั้นมันมีป้อมไฟต้องรอขอนไม้แป๊บนึง เอาละขอนไม้คูลดาวเสร็จแล้ว จังหวะนี้แหละ โอ้โห ครับผมก็วอปราสาทในวันนี้ของผมที่เหลือก็จะไม่มีอะไรมากแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช็อตที่ผมดักฆ่าตามรายทางหรือไม่ก็ เข้าไปหมุนหมุนกลางดงแล้วมัน last shot ได้ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าคุโนะ Awake ที่เขาปรับมาใหม่นี่มันเยี่ยมจริงๆ damage แรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งถ้าหากว่าเขาไม่มีการ nerf หรือว่าปรับอะไรในอนาคตนี่คือผมอาจจะหมุนหมุนจนลืมนินจา และนี่ก็จะเป็นสกอร์ของเราในวันนี้อันดับที่หนึ่งก็คือผมเองส่วนอันดับที่สองก็คือโซเบิร์น ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับว่าโอ้โหน้ำตาจะไหล ผมเล่น Black Desert มาตั้งแต่อดีตยันปัจจุบันไม่ว่าจะเป็น War Node หรือว่า War ปราสาทที่ไหนก็ตามผมยังไม่เคยได้ที่หนึ่งเลย และนี่ก็คือวันแรก เรียกได้ว่าปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง โดยสกอร์นี้นี่ผมจะนับแค่ตั้งแต่ตอนเริ่ม war จนถึงตอนที่ยึดปราสาทได้นะครับ เพราะว่าไอ้ที่เหลือนี่เขาจะเป็นเล่นอิสระกันผมไม่ได้อยู่เล่นด้วยนาน ผมเล่นแป๊บๆผมก็ไปแล้ว ซึ่ง score kill นี้ก็เรียกได้ว่าโอ้โห ผมนี่นำขาดเลยนะครับ score kill ผมอยู่ที่ สี่สิบเก้า ตัว ส่วนโซเบิร์นอยู่ที่ สี่สิบแปด ตัวเท่านั้น แล้วก็สกอร์ตายนี่เรียกได้ว่าสูสีกันเป็นอย่างยิ่ง ผมตายไป สามสิบหก ตัว ส่วนโซเบิร์นตายไป ยี่สิบห้า นะครับ แม่โซเบิร์น นายนี่ช่างเป็นคู่ต่อสู้ที่ ดูสูสีกับฉันเหลือเกินนะ แต่ขอโทษด้วย สุดท้ายแล้วฉันก็เหนือกว่านายก้าวหนึ่งอยู่ดี <laughs> แต่ถ้าลองคิดแบบพลิกกระดานเกมดูแล้วเนี่ย โซเบิร์นเขาก็เป็นบุคคลที่ค่อนข้างมีความเป็นอัจฉริยภาพอยู่พอสมควร เขาอาจจะเล็งเห็นว่าสกอร์ของผมเนี่ยมันอยู่ที่เท่านี้ เขาก็เลยแบบว่าพยายามทำสกอร์ให้ตัวเองเนี่ยน้อยกว่าผมอยู่หนึ่งตลอด อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆเนี่ยก็ขอบคุณมากนะครับโซเบิร์นที่ทำเพื่อฉัน นายทำให้ฉันได้มีวันนี้ ซึ่งก็อาจจะมีเพื่อนๆกิลไรส์บอกประมาณว่า เฮ้ยเซต Hope มันต้องนับกันทั้งสหพันธ์เซ่ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าผมนับแค่นี้แหละ <laughs> แหม่ก็ปล่อยให้ผมได้มีความสุขบ้างอะไรบ้างเถอะครับ และในวันนี้กระผมเซต Hope ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พร้อมกับสโลแกนนั่นก็คือ อยากเทพต้องเติม True แต่ถ้าแค่อยากดูผมหมุนๆ ก็ไม่ต้องเติมอะไร อย่าลืม subscribe ช่องเซต Hope นะครับ สวัสดีครับ